แมวตัวนี้ดูเหมือนถูกลืม แต่จริงๆแล้วมันมีคนที่เข้าใจมันมากที่สุดค่ะ ในอ้อมแขนของพ่อ เด็กน้อยกำลังดูดนมจากขวด ข้างๆกันแมวอีกตัวกำลังเพลิดเพลินกับนมที่พ่อถือไว้ให้ ทว่ามีแมวอีกตัวหนึ่งที่นั่งอยู่ห่างออกไปบนโซฟา เจ้าเหมียวตัวนั้นสวมเสื้อเชิ้ตสีเขียว ผูกเนคไท ดูเรียบร้อยและภูมิฐานราวกับผู้บริหาร แต่น้ำเสียงและแววตาของมันเต็มไปด้วยความรู้สึกเหมือนถูกลืม มันไม่เข้าไปแย่งนม ไม่ส่งเสียงเรียกร้องความสนใจ แค่จ้องมองนิ่งๆ ราวกับทำใจยอมรับก่อนจะเดินจากไปเงียบๆ คืนนั้นเด็กหญิงนอนหลับปุ๋ยอยู่ในเปล ข้างๆกันคือเจ้าเหมียวตัวเดิม คราวนี้มันไม่ได้ใส่ชุดสีเขียว แต่เปลี่ยนเป็นชุดคลุมสีฟ้า นอนซุกตัวอยู่ข้างเจ้าของเล็กๆของมัน เหมือนต้องการไออุ่นและการปลอบโยน แต่จู่ๆคุณแม่ก็เดินเข้ามา ไปกับแม่ไหมลูก มันค่อยๆลุกขึ้น เดินตามไปอย่างว่าง่ายที่ห้องครัวบนเคาน์เตอร์ มีชามใบน้อยวางอยู่ ในนั้นมีนม แต่มันไม่ได้เป็นนมธรรมดา คุณแม่เติมอาหารแมวลงไปด้วย เพราะเธอรู้เจ้าเหมียวตัวนี้ไม่เคยชอบดื่มนมเปล่าเลย มันจะยอมกินก็ต่อเมื่อมีอาหารโปรดอยู่ในนั้นด้วย เจ้าเหมียวยืนจ้องชามสักครู่ และเริ่มกินช้าๆ ไม่รีบร้อน เหมือนมันกำลังซึมซับความรู้สึก ความเข้าใจจากคนที่รักมัน นี่แม่แอนและโมจิเองค่ะ แม่แอนจะเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้ฟังทุกวัน คุณจะทำยังไงคะ ถ้าพ่อของคุณป่วยหนักและไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากคุณ จอห์น ไอวานอฟสกี้ ชายวัย หกสิบ ปี ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคไตอักเสบชนิด ไอ จี เอ ที่ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเขาทำลายไตตัวเอง ซึ่งหมายความว่าเขาต้องฟอกไตถึง สี่ วันในแต่ละสัปดาห์ วันละ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเป็นเวลาหลายปี ชีวิตของเขากำลังตกอยู่ในความเสี่ยงแต่ลูกสาวของเขาดีแลน ไอวานอฟสกี้ อายุ ยี่สิบห้า ปี รู้สึกว่าไม่สามารถยอมรับสถานการณ์นี้ได้ เธอเสนอบริจาคไตให้พ่อ แต่จอห์นกลับปฏิเสธทันที เพราะเขากลัวว่าจะสูญเสียลูกสาวคนนี้ไป เหมือนที่เคยสูญเสียลูกชายไปเมื่อ สิบหก ปีที่แล้ว จากมะเร็ง ดีแลนไม่ยอมแพ้ เธอตัดสินใจที่จะช่วยพ่อของเธอ แม้จอห์นจะไม่เห็นด้วย เธอบอกว่าฉันต้องทำให้พ่อได้ชีวิตใหม่ ถึงแม้ว่าเขาจะโกรธ หรือไม่พูดกับฉันตลอดชีวิต แต่พ่อจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยความตั้งใจนี้ เธอได้ติดต่อทีมแพทย์ และเริ่มกระบวนการบริจาคไตโดยที่พ่อไม่รู้ตัว สุดท้ายเมื่อทั้งสองได้เข้ารับการผ่าตัดปลูกถ่ายไตในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม ดีแลนได้เดินเข้ามาในห้องพักฟื้นของพ่อ ในชุดที่เหมือนกัน ทำให้จอห์นตกใจและเต็มไปด้วยน้ำตา เขารู้สึกซาบซึ้งมากในความรัก และความเสียสละของลูกสาว ที่ทำให้เขามีชีวิตใหม่ นี่แม่แอนและโมจิเองค่ะ แม่แอนจะมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้ฟังทุกวัน ใครจะไปคิดว่าร่างกายของฉันจะเปลี่ยนไปขนาดนี้ ก่อนตั้งครรภ์ฉันยังจำได้ดีว่าตัวเองยังดูเป็นยังไง ขาที่กระชับ หน้าท้องแบนเรียบ แขนไม่มีไขมันส่วนเกิน ตอนนั้นฉันตื่นเต้นมาก อยากรู้ว่าร่างกายจะเปลี่ยนไปแบบไหน ฉันหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายวิดีโอเก็บภาพตัวเองเอาไว้ แล้วเวลาผ่านไป สามสิบแปด สัปดาห์ ฉันกลับมายืนหน้ากล้องตัวเดิม เสื้อตัวเดิม แต่ร่างกายไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว หน้าท้องขยายใหญ่จนแทบจำไม่ได้ ฉันหันข้างดูตัวเองและหัวเราะเบาๆ โอ้โห นี่ฉันเองเหรอ ฉันเหนื่อย ฉันเจ็บ ฉันร้อน ฉันรู้ว่าร่างกายของฉันไม่ใช่ของฉันอีกต่อไปแล้ว แล้วเจ็ดเดือนผ่านไปหลังคลอด ฉันกลับมายืนตรงนี้อีกครั้ง เสื้อตัวเดิม กางเกงตัวเดิม แต่คราวนี้หน้าท้องไม่ได้ใหญ่เหมือนตอนท้องแล้ว มันเล็กลง แต่ก็ยังมีร่องรอยของการเปลี่ยนแปลง ฉันลูบหน้าท้องตัวเองและหัวเราะ ฉันก็ยังมีเจลที่พุงอยู่นิดหน่อย แต่ฉันเป็นแม่แล้ว และฉันภูมิใจมาก มันไม่ใช่แค่เรื่องของรูปร่างที่เปลี่ยนไป แต่มันคือเรื่องของชีวิตใหม่ที่ฉันให้กำเนิด ฉันผ่านช่วงเวลาที่หนักหนาที่สุดมาแล้ว และวันนี้ฉันมีลูกสาวที่น่ารักอยู่ในอ้อมแขน มันคุ้มค่าทุกวินาทีจริงๆ นี่แม่แอนและโมจิเองค่ะ แม่แอนจำเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้ฟังทุกวัน